อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เรียนผู้บริหารสถาบันพลังจิตตานุภาพ คณะอาจารยศาทุกสาขาทุกท่านค่ะ ดิฉันอาจารย์นุจรินทร์ พันโกฏผู้ดูแลสาขา สามสิบสอง วัดโพธิสมภรณ์ พระอารามหลวง จังหวัดอุดรธานี เป็นผู้แทนกลุ่มที่ สิบเก้า จังหวัดอุดรธานี หนองคาย และบึงกาฬ กล่าวแสดงความรู้สึกในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ดิฉันมีความรู้สึกปิติอิ่มเอิบซาบซึ้งใจและประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ตัวเองได้มีโอกาสเข้ามาเป็นศิษยานุศิษย์เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ได้ทราบแนวทางและปฏิบัติสัมมาสมาธิเพื่อสะสมพลังจิต ตามคำกล่าวขานโบราณที่ว่าศิษย์มีครูเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ สามสิบ ติงสโมวิสุทธิธรรม ณ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สามสิบสอง วัดโพธิสมภรณ์ พระอารามหลวง หลังจากนั้นก็ได้เรียนในหลักสูตรสมาธิอื่นๆอีกหลายๆหลักสูตร เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันได้มีโอกาสเข้ามาเรียนในหลักสูตรสมาธิเพื่อพัฒนาชีวิตออนไลน์ นับว่าเป็นความโชคดีท่ามกลางภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพราะแม้สถานที่การปฏิบัติสมาธิแบบรวมหมู่คณะจะหาไม่ได้ แต่การเรียนแบบออนไลน์ในครั้งนี้มีความสะดวกสบาย เพราะเวลาที่ยืดหยุ่นสถานที่เรียนไม่จำกัด อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ที่สำคัญยิ่งคือ ดิฉันได้สะสมพลังจิต พร้อมๆกันกับคณะผู้บริหารสถาบันพลังจิตานุภาพ คณะอาจารยศาสตร์ทุกสาขาทั่วประเทศ ซึ่งมีจำนวนมากถึงหลายๆพันท่าน ในเวลาเดียวกัน ก่อให้เกิดอัญญมัญญัง เกิดเอกภาพ ทำให้มีสติที่แก่งกล้าเกิดปัญญา ทำให้ต่อสู้กับความทุกข์ทางใจที่หนักหนาสาหัสถึงสองประการ ความทุกข์ใจประการที่หนึ่งคือการที่สูญเสีย พระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม ท่านได้ละสังขารจากศิษยานุศิษย์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใจของดิฉันรู้สึกขาดร่มโพร่มไทร ขาดที่พึ่งทางใจ ขาดที่ยึดเหนี่ยว และรู้สึกโศกเศร้า ถึงแม้ว่าพระอาจารย์หลวงพ่อจะยังคงเหลือหลักธรรมคำสอนให้ได้ปฏิบัติตาม ด้วยความรัก ความศรัทธา ความเทิดทูนบูชาอยู่ก็ตาม ความทุกข์ใจประการที่สองด้วยสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่เป็นอันตรายอันยิ่งใหญ่ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ทั่วทุกหนแห่งในประเทศไทยและทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจการดำรงชีวิตประจำวันของทุกๆคน ทำให้คนส่วนใหญ่มีความหวาดวิตก หวาดกลัว หวาดหวั่น การดำรงชีวิตในแต่ละวันเต็มไปด้วยความทุกข์กาย ความทุกข์ใจจากความเครียด การเปิดสอนหลักสูตรสมาธิเพื่อพัฒนาชีวิตออนไลน์ในครั้งนี้ นับว่าเป็นการเปิดสอนในห้วงเวลาที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ดิฉันขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสเรียนในครั้งนี้ พลังจิตที่ดิฉันได้เก็บสะสมเป็นทุนสำรองในชีวิตไว้ นับตั้งแต่เข้ามาเรียนในหลักสูตรครูสมาธิ กอบกับการเก็บสะสมพลังจิตจากการปฏิบัติสมาธิในการเรียนในหลักสูตรในครั้งนี้ ทำให้ดิฉันมีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีจิตที่สงบ ไม่ตื่นตระหนก ไม่หวาดวิตก ไม่หวาดกลัวมากจนเกินไป มีสติมากขึ้น เกิดปัญญา เพราะสมาธิช่วยพัฒนาความดีสองอย่างของมนุษย์ในตัวของดิฉัน นั่นก็คือพัฒนาความสามารถในการประคับประคองจิตใจของตนเอง ให้สามารถดำรงชีวิตประจำวันอยู่ได้อย่างปกติและผาสุกร่วมกับบุคคลอันเป็นที่เรียกที่รักยิ่งในครอบครัวและสังคม ท่ามกลางภาวะวิกฤตครั้งนี้ สิ่งดีเลิศที่เกิดในชีวิตของดิฉันครั้งนี้ ล้วนเกิดจากความเมตตาอันยิ่งใหญ่อเนกอนันต์ หาที่สุดประมาณไม่ได้ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อ ท่านสามารถมองล่วงหน้าเห็นเหตุการณ์ เห็นความวุ่นวาย ความทุกข์ยากเหล่านี้ได้ จึงเมตตาสร้างหลักสูตรนี้ขึ้นไว้ ทำให้เรามีโอกาสได้เรียน และทำให้ชนรุ่นหลังก็มีโอกาสได้เรียน รวมทั้งนำมาเป็นทางเลือกในการที่จะนำสมาธิมาเพื่อพัฒนาชีวิต ให้ดีขึ้นทั้งของตนเองและคนอื่นๆ ในการปฏิบัติสัมมาสมาธิเพื่อสะสมพลังจิต ดิฉันขอน้อมถวายเป็นอาจาริยบูชาแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังสิรินทโร จนกว่าชีวิตจะหาไม่สืบไป กราบนมัสการด้วยความ เคารพ
Whiskey beers and inspired loves in hearts, meeting friends, meeting.